สวัสดีครับพบกับผมนะครับนายโรเบิร์ตนะครับ ก็คลิปนี้จะมาพูดถึงกระแสของเพลงกาโวกาโวนะครับเพลงที่กำลังโด่งดังนะครับในหมู่วัยรุ่นไทยอยู่ในขณะนี้นะครับ เพลงนี้ก็จริงๆแล้วเป็นเพลงต่างประเทศนะครับ ไม่ใช่เพลงอังกฤษนะครับเป็นเพลงที่ แต่งโดยชาวบราซิลนะครับ ชื่อ MC จาดาโรชาก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลองร้องเพลงนี้นะครับเป็นเนื้อหาภาษาไทยให้ทุกคนได้ฟังกันดูนะครับว่าถ้าเพลงนี้กาโวเนี่ยมันเป็นภาษาไทยเนี่ยเนื้อร้องมันจะประมาณไหน นะครับเดี๋ยวจะร้องในสไตล์ beatbox แบบปากเปล่า ให้ทุกคนได้ฟังกันด้วย ลองฟังกันดูครับ เหนียวไก่ให้นี่ไม่รู้ทำพรื้ดี กูซื้อไว้ที่นาสี่แยกตั้ง30 บาทนี่เหนียวไก่หันลันเหนียวไก่ให้นี่ไม่รู้ทำพรื้ดี เข้าเซเว่นเติมเงินออนไลน์ออกมาไก่หายซื้อตั้ง30กูวิดอีกตายไม่รู้ทำพือกะกินให้บายใจขี้หลักมาลักแมวหลักหรือว่าคนหลัก ยัดแม่ยัดแม่ทำพรื้กูใส่ไว้ในกานารถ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 ในกานารถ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 ในกานารถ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  กูวิดอีกตายไม่รู้ทำพรื้กะกินให้บายใจขี้หลักมาลักแมวหลักหรือว่าคนหลัก ยัดแม่ยัดแม่ทำพรื้กูใส่ไว้ในกานารถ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 ในกานารถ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 ในกานารถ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 ในกานารถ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  ยัดแม่ยัดแม่ทำพรื้กูใส่ไว้ในกานารถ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 